เป็นลายกวางค่ะ เป็นท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามจ้า ใครที่ตามหาลายกวาง นะคะ ทอยกดอกหกตะกอลายเม็ดมะยม อ้าว กลับหัว เสียแล้วนะคะ นี่ ลายกวางนะคะ ลายกวาง ลายกวางค่ะ สวยไหม อ่า เมื่ออยู่ในตัวคน ท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นเม็ดมะยมทั้งผืน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเม็ดมะขาม นี่จะเป็นสีแดง นะคะ สีแดงเลือดหมูนะคะ ไกด์แพทนุ่งให้ชมแล้วกันเนาะ นุ่งให้ชมแบบแบบนี้ค่ะ นุ่งสดก็ได้ นุ่งหน้านางก็ได้ แต่ไกด์แพทไม่สะดวกนุ่งหน้านางค่ะ ชมลายผ้าไหมนะคะ ใกล้ๆนะคะ ทอยกดอก เม็ดมะยมจะใหญ่กว่าเม็ดพริกไทยค่ะ ได้ยังคะ เห็นกวางหรือยัง นะคะ ไม่ง่ายค่ะ นะคะ ให้ชมใกล้ๆอีกทีสำหรับ ลายกวางนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลายกวาง ลายกวางค่ะ ลายกวาง ท้องผ้าเป็นเม็ดมะขาม สนใจทักมาได้ นะคะ นี่ สวยมากนะคะ สวยสุดๆเลยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าสวยอลังการจ้า ลายกวางค่ะ แต่ท้องผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยมาก นะคะ ให้ชมค่ะ ให้ชม ยกดอกขกตะกอลายลูกแก้วมีหน้านาง นะคะ อ่ะ ไปชมลายกันใกล้ๆค่ะ อันนี้คือหน้านางนะคะ หน้านาง ยกดอกลายลูกแก้ว ท้องผ้าตรงกลางจะเป็น ฟ้า ฟ้าออกเทานะคะ ให้ดูเนาะว่าเห็นกวางไหมคะ เป็นงานทอที่เก่งนะคะ ไม่ใช่งานวาดนะคะ อ่าสวยไหมคะ เพราะฉะนั้น ให้ไวให้ไวนะจ๊ะ ใครที่ลังเล เป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็ผ้าไหมไม่อยู่แล้วค่ะ นะคะไกด์แพทจะ ให้ดูเป็นแบบนี้นะคะแพทนุ่งให้ชมแบบนี้นะคะ ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะ ค่ะลายกวางค่ะ สวยไหมคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะสนใจทักมาได้ค่ะ ราคา บอกไว้ใต้คลิปค่ะ สวยไหม นี่ค่ะสนใจทักมาได้เลยจ้า นะ จ๊ะเอ๋ผืนนี้เป็นของคุณผู้ชมหรือเปล่า